สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่งานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีของเรานะครับผมที่ต้องบอกว่าไม่มีที่มาที่ไป <laughs> ไม่มีหลักแหล่งอะไรใด ๆ เลยทั้งสิ้นนะครับผมสำหรับปีนี้ก็อยู่ผมเช่นเดิมฮะสมุคุงครับผมแล้วก็
ดิฉันนะคะสแปมนะคะพิธีกรสาวเซ็กซี่น่ารักขี้เล่นเป็นกันเองขยี้ใจปิ้วๆนะคะ พวกเราสองคนก็ได้รับหน้าที่อันทรงเกียรตินะคะ
เกียรติ
เกียรติทรงเกียรตินะคะ ให้ได้ประกาศรางวัล Online Station Award 2021 ค่ะ
Line Station Award 2021 นั่นเองนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าปีนี้ต้องใช้คำนี้เลยฉุกละหุกปีนี้ฉุกละหุกมากนะครับขอบอกไว้ก่อนเลยตรงนี้นะฮะด้วยรู้หลายๆคนยัง
ค่ะ
work from home อยู่นะครับอันนี้ผมกับแปมอยู่คนละที่นะฮะ
ใช่ค่ะ
เผื่อใครไม่รู้นะครับล้อเล่นนะฮะอยู่ที่เดียวกัน
ใช่ค่ะ จิ้ม
นะครับและรางวัลในปีนี้ครับมีทั้งหมด8รางวัลครับได้แก่ สุดยอดรายการผนึกกำลังแห่งปีสุดยอดตัดต่อมือหนึ่งครับตัดนานเหมือนตัดมือเดียว ฮะ
<chuckles>
พิการเหรอ
ยังไงนะ
แล้วก็โอ้โหรางวัลนี้ เหมือนล็อกมาหรือเปล่าเนี่ยพิธีกรหญิงสุดฮาแห่งปีนะครับสุดยอดพิธีกรคู่โบ๊ะบะสุดยอดกูรูแห่ง online station สุดยอดแขกรับเชิญสุดจี๊ดสุดยอดไลฟ์สดแห่งปีและสุดยอดรายการยอดวิวพุ่งแห่งปีครับผม
ค่ะ
โอ้โหคุณคาดหวังรางวัลไหนครับคุณสแปม
เฮ้ย ก็ไม่ได้คาดหวังอะไร
ตีที
<laughs> ก็เอาตรงๆนะคะก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบว่าพิธีกรสาวอะไรนั่นก็แบบจะได้ไหมนะจะได้หรือเปล่าจะให้ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
มันมีนี่ไหมครับพิธีกรสาวหมัดใส่หน้าพิธีกรคนหนึ่งอะไรเงี้ย
<laughs> อุ๊ยพี่อย่าต่อยไอซ์
นะฮะต้องบอกว่าแต่ละรางวัลนี้อันนี้ต้องบอกว่ามันมีทั้งรางวัลแบบ เฮฮาปาร์ตี้ด้วยปีนี้แล้วก็เป็นรางวัลที่เขาเรียกอะไรให้กำลังใจทีมงานเบื้องหลังด้วยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ8รางวัลนะครับผมโดยเฉพาะพวกตัดต่อนี่
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้เรามีตัดต่อหลายคน
เพิ่มมาแล้วใช่ไหมคะ
มีเพิ่มมาด้วยแล้วก็ มีออกไปด้วย
อา
นะครับผมแล้วก็บางคนอยากให้มันออกไปมันก็ไม่ออกด้วยนี่มีด้วยนะฮะแล้วก็อีกหลากหลายรางวัลนะครับเมื่อกี้อย่างที่บอกไปทั้งหมด8รางวัล
<laughs> ค่ะ
ที่เราจะประกาศกันในวันนี้วันนี้เอาจริงมันถือเป็นคลิปพิเศษนะ
อืม
เพราะเดี๋ยวมันออนช่วงเกือบปีใหม่หรือปีใหม่
อา โอเคค่ะ
อ่ะโอเคเชิญเข้าการประกาศรางวัลเลยดีกว่าครับคุณสแปมพิธีกรหญิง
ค่ะ ได้ฤกษ์แล้วนะคะก็มาเริ่มกับรางวัลแรกกันเลยดีกว่านะคะกับ
ครับ
รางวัลสุดยอดรายการผนึกกำลังแห่งปีรางวัลนี้นะคะจะมอบให้กับรายการที่ทำให้ทีมงานเนี่ยได้ร่วมมือร่วมใจผนึกกำลังราวกับเป็นการ์ตูนโชเน็น
โอ้โหคือต้องมาร่วมกันทำ
ใช่ค่ะ
พวกเรา รายการเนี้ยพวกเราต้องรวมพลังกันทำนะ
<chuckles>
ใช่ครับไม่รวมกันคือไม่เสร็จ
<chuckles> สามัคคีคือพังนะคะค่ะ
อันนี้ นะครับก็มารวมกันมาเสี่ยงกันกว่าเดิม
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อผู้เข้าชิงกันเลยดีกว่านะคะก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ
นะครับ
Freestyle Friday เกาะเบาะปาร์ตี้ Life of Cookie Run Kingdom ตามติดชีวิตคุกกี้ Online Station Review และ Online Station Scoop Online Station ท้าไฝว้ทัวร์นาเมนต์และซวยขิงขิง
โอ้โหต้องบอกว่า น่าลุ้นทุกรายการ
ใช่ค่ะและผู้ชนะรางวัลนี้ได้แก่ Life of Cookie Run Kingdom ตามติดชีวิตคุกกี้ค่ะ
โอ้ไม่แปลกรายการนี้
โอ้โฮ <chuckles> <chuckles> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ ขอเป็นตัวแทนของทีมงานนะคะในการกล่าวขอบคุณสำหรับรางวัลที่ตั้งขึ้นมาเอง แล้วก็ให้กันเองนะคะ ก็ดีใจแทนรายการ Life of Cookie Run Kingdom ตามติดชีวิตคุกกี้ โอ้ ชื่อยาวมาก <chuckles> ดีใจแทนรายการด้วย เพราะว่ารายการนี้บอกเลยว่าพวกเราช่วยกันทำจริง ๆ นะคะ ก็น้องบางคนก็ถึงขนาดเสียชีวิตไปเลยนะคะ ก็ โอ้โฮ ช่วยกันผนึกกำลังกันอย่างมาก ยังไงก็ขอเป็นตัวแทนในการขอบคุณค่ะ <chuckles> ปีหน้ามีอีกนะคะ ลูกค้าขา ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
นะ
ยินดีด้วยนะคะกับคุณไมค์นะคะ <chuckles>
นะฮะก็เป็นโปรดิวเซอร์ดูแลทั้งภาพรวมทั้งหมด
ค่ะ
นะครับมาเป็นตัวแทนของทุกคนในการรับรางวัล
อ๋อได้ข่าวว่าเขาเป็นนักแสดงด้วย
มันเป็นคุกกี้
พลิกป่ะคะ <chuckles>
พริก เผ็ด
ใช่ซึ่งก็เล่นได้สมบทบาทมากนะคะสมมงที่ได้รางวัลนี้แล้วจริงๆเลยนะคะ
ยังไงเขาเผ็ดอ่ะเป็น
ใช่ค่ะเผ็ด
เผ็ด
เผ็ดแซ่บ
อ่ะรางวัลต่อไปครับก็ได้แก่ครับสุดยอดมือตัด
ค่ะ
ต่อมือหนึ่ง ชื่อรางวัลอะไรวะเนี่ยสุดยอดตัดต่อมือหนึ่งตัดนานเหมือนตัดมือเดียว
ต่อมือ ยังไง <chuckles> ยังไงสิ
เป็นรางวัลนะครับที่มอบให้กับมือตัดต่อนะฮะที่ใช้เวลาในการทำงานไปกับอะไรก็ไม่รู้ของมัน
อ่า
นะครับผมรายชื่อเข้าชิงปีนี้มีดังต่อไปนี้ครับ อาร์มครับคนแรกครับคุณอาร์มครับมือตัดต่อพอดแคสต์นะครับผมแล้วก็คลิปรีวิวต่างๆนะครับผมแต่จริงๆมันมีลามไปอันอื่นด้วย
อ่าค่ะ
บางทีแบบคนนั้นลาคนนั้นไม่สบาย
อ๋อ
บางคนไปหาแฟน
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วไม่บอกมันไม่บอกจริงเว้ยคือ
อ๋อไม่บอก
มีวันหนึ่งเว้ย
ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวประกาศให้ครบก่อน
อ่า <chuckles> โอเคค่ะโอเคค่ะ
นะครับคนต่อไปศิลป์ครับนี่มือตัดต่อตอนนี้ตัดไฟเดย์นะครับแล้วก็ปัจจุบันทำท้าไฟ
เกือบละ อ่า
นะครับผมคนต่อไปครับวินครับ คนต่อไปครับอ้นครับ
<laughs> เดี๋ยวพี่ไม่บอกแล้วว่าพี่วินตัดอะไรบ้าง
ฮะ อ๋อโอเคโทษวินครับก็ตัดท้าไฟนะครับตอนนี้ตัดมาตัดเกาะบอกปาร์ตี้นะครับแล้วก็อนิเมะแพลเน็ตด้วยนะครับแล้วก็คนสุดท้ายครับอ้นครับเป็นคนตัดสกู๊ปท็อปไฟแล้วก็มนุษย์มีม
ค่ะ โอเคค่ะ
นะครับ
และสำหรับคนที่ได้รางวัลสุดยอดตัดต่อมือหนึ่งนะคะได้แก่ พี่วินค่ะ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลย
มันเป็นไปได้ยังไง
โอ้โห นี่ขนาดว่ามันไม่ได้มานะวันจันทร์น่ะที่มันหายไปอ่ะ
ค่ะ
เอาบอกเลย
เอ้าไหนว่าจะไม่บอก
เอ้ยเราไม่
อ๋อไม่บอก
บอกไม่รู้หายไปไหนนะครับ
อ๋อค่ะ
ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งที่ผมพยายามมาทั้งหมด มันจะเป็นผลสำเร็จแล้วทำให้ผมได้รับรางวัลนี้นะครับ ในการทำสถิติที่ผมสามารถตัดช้าไปถึง2วันด้วยกันนะครับ ในที่สุด มันก็ทำให้ผม สำเร็จแล้วในสายงานอาชีพนี้ขอบคุณมากจริงๆครับและผมสัญญาว่าในปีหน้าผมจะทำให้ดีขึ้นมากยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกครับจะต้องเป็น1อาทิตย์ให้ได้ครับขอบคุณมากจริงๆครับ
โอเคค่ะน้ำเสียงก็ดูงงๆนิดนึงนะคะตามสไตล์มือตัดต่อของเรา
ทรงผมปิดหน้าปิดตา
แต่ว่าก็ยินดีด้วยกับพี่วินนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะคะก็อย่าลืมแวะมาบอกกันด้วยนะคะ
ไม่บอกมันไม่ยอมบอก
อ๋อไม่บอก
แฟนมันชื่ออะไรมันยังไม่บอกเลย
เป็น อ๋อเป็นความลับใช่ไหมคะ
ความลับรางวัลต่อไปครับพิธีกรหญิงสุดฮาแห่งปีครับเป็นรางวัลที่ อะไร
<laughs> โพสเฉยๆก็ให้เข้ากับธีมรางวัลไงพี่
อ๋อ
อืม
รางวัลนี้มอบให้กับพิธีกรหญิงที่ก้าวผ่านความน่ารักสดใสตีตลาดสายฮาเป็นดาวรุ่งดวงใหม่แห่งวงการตลกนะครับและรายชื่อเข้าชิงมีดังต่อไปนี้ครับคนแรกครับสแปม
<laughs> สู้ๆค่ะ
คนต่อไปครับไอซ์สยามดรีม
โอเคสู้ๆ
ทำไมแผ่วอ่ะ
<laughs>
คนต่อไปครับตั้งตั้ง
โอเคต่างๆสู้ๆ
ผู้ชายบางคนก็จะเสียงดังหน่อยนะครับนี่ล่าสุดไปเป็นนางเอกแล้วนะ
<laughs> อ๋อใช่ค่ะเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
นางเอกละครอ่ะเขาไป ไอ้ก็แบบโอ้โหตอนนี้เลิกไปนี่แล้วนะฮะ และคนสุดท้ายครับยูกิเด็กยู
พี่ยูยินดีด้วยค่ะ
ยูกินี่ก็ล่าสุดผลงานมานะครับไปทะเลพิธีกร Free Fire
อ่าค่ะ
งานแข่งระดับโลกแล้วเราอ่ะ แล้ว
หนูสวย
โอเค อ่ะนะครับผมและพิธีกรหญิงนะครับที่ได้รางวัลนี้ไปนะครับผมกับพิธีกรหญิงสุดฮาแห่งปี ได้แก่ สแปมครับ ให้มันไปเถอะ ให้มันไป
ทำไมอะคะ
นะครับผมก็อ่ะ
ก็ ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณสำหรับรางวัลมากๆเลยนะคะก็ได้เป็นแชมป์2สมัยเลยอะก็แบบว่าก็นิดนึงนะแต่ก็แบบไม่ได้ขิงไม่ได้อวดอะไรแต่ก็2สมัยอะค่ะ <giggles>
มีอะไรจะบอกอีก3คนที่เหลือไหมฮะ
เขาไปกันไกลแล้ว <chuckles> เดี๋ยวตามไปนะ <chuckles>
เหรอ
พี่ <chuckles> ทำไมหนูถึงเป็นอย่างนี้ ขอบคุณนะคะ
นึกว่าจะแบบไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแปมคิดว่าแปมไม่พูดอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าแปมก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าแปมสวยแต่แปมก็ไม่สามารถใช้ความสวยของตัวเองไปกดคนอื่นได้อะค่ะพี่โม่
ครับก็เป็นรางวัลให้กับสแปมนะครับที่ ใช่คือเดินทางสายฮาเลยก็หวังว่าจะเจริญรุ่งเรืองขอให้เจริญเจริญนะครับผม
สาธุค่ะ
ไปแข่งเวอื่นไม่ได้แล้วร้องเพลงก็ไม่น่าจะได้เล่นละครก็ไม่เห็นมีใครเอาไปแคสหรืออะไร
ก็ไม่แน่ในอนาคตก็อาจจะเป็นนางเอกเหมือนแบบตังของพี่ตังๆก็ได้
อ๋อไม่รู้ก็รอดูแต่ตอนนี้ตลกไปก่อน
โอเคค่ะ
ตลกบริโภคไปก่อนนะครับผม รางวัลต่อไปครับ ได้แก่สุดยอดพิธีกรคู่โบ๊ะบะฮะโอ้โห
เฮ้ย ค่ะรางวัลนี้นะคะมอบให้กับคู่หูพิธีกรที่ใช้กระแสจิตใจสื่อกันติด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 
ซิงโคร
ติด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 แบบ 100% เลยนะคะเราไม่ต้องพูดกันก็ได้แค่มองตาเราก็สื่อสารกันได้เลย
งั้นมองตาพี่ดิ
แปลว่าไปพูดอะไรพี่
รู้ว่าพี่พูดอะไรในใจ
พูดว่าอะไรคะแปมน่ารักจังโอ้แปมน่ารักมากทำไมสแปมถึงน่ารักขนาดนี้
กูด่าไปกี่คำก็ไม่รู้ในใจเมื่อกี้
<laughs> นะคะแล้วก็รายชื่อเข้าชิงนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะ อุ้ยคู่แรกนะคะพี่ไมค์พี่โบ
อ๋อโบ๊ะบะ
อุ้ยอุ้ย คู่ต่อไปนะคะคือพี่เอกพี่อาร์มค่ะ
ไม่แปลกไม่แปลกพี่เอกกับใครก็อร่อย
โอ้
ไอ้มันดูไม่ดีว่ะ
นั่นสิพี่ <laughs> มาต่อที่คู่ต่อไปนะคะพี่เซียนกับพี่ดนค่ะเฮ้ยโหคู่นี้เขาก็แบบแน่นอนอ่ะ
มันดูไม่ดีว่ะ อ๋อ ไอดอลอ่ะไอดอลกับแฟนคลับ
แล้วก็คู่สุดท้ายนะคะพี่อาร์ตกับไอซ์ค่ะ ใช่คู่ออนะคะ
นะครับผม และผู้ที่ชนะรางวัลครับนี่มาแล้ว
ได้แก่
เฮ้ย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะคะพี่เซียนกับพี่ดนค่ะ
โอ้โหเป็นคู่โบ๊ะบะคู่พ่อลูกแฟนคลับไอดอล
ค่ะ
พี่น้อง
ค่ะ
สองพี่น้อง
เอาเป็นว่าก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับผม
ครับผม
ที่โหวต
ครับผมด้วยความที่ทำข่าวทางโซเชียลมาทั้งปีนะฮะ
ครับ ครับ
ทำจนรายการเจ๊งนะฮะ
ครับผม
เขาให้รางวัลเพราะรายการเจ๊งนี่แหละนะฮะ
ใช่แล้วนะครับ
คือไม่ได้เจ๊งแค่รายการนะฮะ
ครับผม เฮ้ยอะไรวะ <laughs> มึงส่งอะไรมาคือหมายถึงต้องเจ๊งกันให้หมดเลย
อุ้ยเจ๊งหมดเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีใจเย็นก่อน โอเคนะครับขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห เขาดีใจแหละรางวัลต่อไปเลยจ้า
ค่ะ แล้วก็รางวัลต่อไปนะคะ ได้แก่สุดยอดกูรูแห่ง online station ค่ะ
ก็เป็นรางวัลนะครับที่มอบให้กับพิธีกรครับที่มีความรู้ในด้านต่างๆนะครับอย่างถ่องแท้นะครับอย่างสแปมเนี่ยด้านการร้องเพลง นะครับผม
ก็คือถ่องแท้
ถ่องแท้ถ่องแท้เลยนะครับผม
อ๋อ
เรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกประดุจดั่งการตรัสรู้
โอ้ขนาดนั้นเลยค่ะ
อะไรแบบนี้เลยนะครับรู้แบบพูดถึงเรื่องนี้ต้องคนนี้หรืออะไรอย่างนี้นะครับผมมีใครบ้างไปดูกันครับ
คนแรกนะคะ พี่ไมค์นะคะ เข้าชิงในตำแหน่งกูรูเรื่องหนังค่ะ
หนังอะไร
หนังไก่
โอเค
โอเค <laughs> ต่อไปนะคะ พี่เซียนคะเข้าชิงในตำแหน่งกูรูเรื่องของเล่นค่ะ ของเล่นอะไร
สำหรับเด็ก
อ๋อโอเค และต่อไปนะคะ พี่ชาโมเข้าชิงในตำแหน่งกูรูเรื่องมีมค่ะ
ไอ้อันนี้ก็เอามาเหรอ ได้เหรอ
และคนสุดท้ายนะคะ พี่ก๊อตเอกนะคะ เข้าชิงในตำแหน่งกูรูเรื่องโซนี่ค่ะ
มันไม่ใช่กูรู
อ๋อเหรอคะ
เขาเอาความลับบริษัทมาพูดแค่นั้นเลย และผู้ชนะรางวัลครับสุดยอดกูรูแห่ง Online Station ได้แก่ ก๊อตเอกครับ โอ้โห เรื่องโซนี่เรื่อง RE เรื่องชาวบ้าน
โอเค
ได้หมดนะครับผมอ่ะไปฟังเสียงพี่เอกกันครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับในวันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รางวัลกูรู ในด้านของโซนี่ฮะก็ แต่เท่าที่ดูก็ไม่ค่อยแปลกใจอะไรเพราะแคนดิเดตคนอื่นๆก็แค่ระดับ low life นะฮะคือเป็นมนุษย์แต่เราเป็น god ไงเราก็สมควรได้อยู่แล้ว มันก็แหงอยู่แล้วอ่ะ
โอ้โห
สมชื่อก๊อตเอกอะแหละ ก็ต้องยอมเขาก็เขาแบบได้ยศมาแล้วว่าเป็นก๊อตเอกค่ะพี่โม่
ตอนแข่งท้าไฟก็อะไรนะใครก็ได้หยุดกูที
อ๋อ นี่
ใครก็ได้หยุดกูที
<laughs>
ล่าสุดดูยังเล่นเกมล็อกแมนอ่ะ
อ่ะ
โอ้โหตาเบิกโพลง
แล้วก็ได้เป็นก๊อตอีกรอบ ค่ะหลังจากที่แพ้หนูไปก็
แบบ
<laughs>
รางวัลต่อไปครับได้แก่ สุดยอดแขกรับเชิญสุดจี๊ดฮะโอ้โห
โอ้ โห
เป็นรางวัลครับที่มอบให้กับแขกรับเชิญสุด จี๊ด
อืม
จ๊าด
อืม
ตาส
อืม
ปังมากแม่
อืม
นะครับที่มาสร้างสีสันนะครับให้กับพวกเราชาว Online Station
ค่ะ
จะมีใครบ้างครับเชิญเลยครับผม เฮ้ยพูดดิ
ก็ พี่กลาดิสเคบีนะคะร่วมรายการท้าไฟและไฟเดย์ค่ะ
โอ้โห
Just Do It ร่วมรายการท้าไฟค่ะ
ทับไฟทับไฟ
คุณนบร่วมรายการซูขิงขิงเซอร์เดสแน่ค่ะ
เขาผู้บริหารนะ
ก็หนูก็นี่ไง
อ๋อเหรอไม่ปบดังๆอะเผื่อเขาให้งให้งาน
ก็หนูตบหนูตบ
เผื่อเขาแบบเฮ้ยสแปมน่าสนใจมี character จับไปพากคู่กับคุณต้อมดีไหมนะ
ต่อไปนะคะ คุณแป้งชมร่วมรายการซูขิงขิง GG Easy ค่ะ
พอเป็นผู้หญิง
ออกอ่ะ
<laughs> พอเป็นผู้หญิงอะแม่งเงียบเลย
หนูเริ่มต่อไปนะคะ พี่หนอนหนังร่วมรายการ Online Station ท้าไฝว้ค่ะ
คุณท็อปหนอนหนังครับ
ใช่ค่ะ ที่เราก็เคยเป็นหนังหนอนด้วยจำได้ไหม
ใช่เป็นหนังย่นๆหน่อย นะฮะ
<laughs> แล้วคนสุดท้ายนะคะ พี่ฤทธิ์จากสมาคมผู้คลั่งไคล้ซูเปอร์ฮีโร่ร่วมรายการ Friday ค่ะ
อ๋อนี่ก็อีกหนึ่งกูรูไม่ทำไมตบสั้นยังไง
เฮ้ยไม่ตบแล้วตบแล้วโหแขกรับเชิญเยอะ
อ่ะ แขกรับเชิญเยอะมากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าทุกท่านที่มานี่ขอบพระคุณมากๆครับที่ให้เกียรติกับพวกเรา
ขอบคุณ
Online Station แต่ว่าผู้ชนะมีได้แค่หนึ่งเดียว
ใช่ค่ะ
ซึ่งผู้ที่ชนะนะครับกับสุดยอดแขกรับเชิญสุดจี๊ด
ค่ะ
ได้แก่ คุณต้อมกราดิอุสเคบี
ยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่ๆทีมงานที่น่ารักทุกคนของ Online Station นะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับรางวัลแขกรับเชิญดีเดย์ที่ไม่คิดไม่ฝันจริงๆว่าจะได้ชนะเลิศกับเขานะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วแค่ในปีที่แล้วเนี่ยที่ผมติดโผชื่อที่เข้าชิงนั่นก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วนะครับ พอมาปีนี้นี่เราได้ชนะเลิศนี่โอ้โหเซอร์ไพรส์มากนะครับ ตอนที่รู้นี่คือจากง่วงๆอยู่นี่คือตาสว่างตื่นเต้นมือเย็นเท้าสากปากแห้งกันเลยทีเดียวเชียวเพราะว่าปกติเป็นแฟนรายการอยู่แล้วนะครับ ก็เลยรู้สึกดีมากๆที่ได้มีชื่อขึ้นอยู่ในรายการที่เราชื่นชอบด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ตอนที่ได้ไปออกรายการกับพวกพี่ๆก็สนุกมากๆนะครับ ตอนแรกก็กลัวว่าเราจะสนุกอยู่คนเดียวหรือเปล่านะครับ จริงๆกังวลใจทุกครั้งเลยนะครับ ว่าคนดูเขาจะชอบไหมหรือว่าเขาจะสนุกหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าพอได้เห็นผลตอบรับจากคนดูเนี่ยก็มีกำลังใจขึ้นมากๆเลยนะครับ ดีใจที่ทุกคนชอบหรือว่าสนุกกับเทปนั้นๆนะครับ โอ้โหเทปดูเรียก ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทีมงานทุกคนนะครับที่เหน็ดเหนื่อยกับงานเบื้องหลังแล้วก็สร้างสรรค์ความบันเทิงให้กับพวกเราคนดู ขอให้ Online Station อยู่คู่วงการ เกมการ์ตูนภาพยนตร์เพลงของเล่นโอ้โหทุกวงการเลยนี่หว่าก็ขอให้รายการ Online Station อยู่คู่กับคนดูอย่างเราๆไปนานๆนะครับสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ
เสียงน่ารักเนาะพี่ เนี่ยเหมือนเรื่องนี้เขาพากย์การ์ตูนเนี่ยพี่เขาพากย์วันนี้ movie ของ My Hero ด้วยพี่
รางวัลต่อไปรางวัลอะไรวะ กี่รางวัลแล้วนะ
โอเคค่ะรางวัลต่อไปนะคะได้แก่สุดยอดไลฟ์สดแห่งปีค่ะ
ครับนะครับก็เป็นรางวัลที่มอบให้กับรายการไลฟ์สดที่มีผู้ชมชื่นชอบอยู่พอสมควรเราใช้คำนี้จริงๆเหรอ
ไม่
แต่หลักๆก็คือทีมงานชอบกันเองที่สุด
แต่ โอเค
นะครับอ่ะนะครับผมก็สุดยอดไลฟ์แห่งปีครับมีใครบ้างครับ รายการแรกครับไลฟ์แรกนะฮะหัดหันษาครับฉลอง 50 ปีคาเมนไรเดอร์นะครับผมชอบตัวไหนกันบ้างฮะ โดดงานเล่นเกมครับ Diablo 2 Resurrect ครับการกลับมาของเกมระดับตำนาน ซุยขิงขิงครับเรื่องราว108ที่ต้องเจอในโปเกมอนยูไนท์ ยินี่ต่อสดๆไม่เสร็จไม่เลิกครับอัลติมาเกียร์ครับมิลเลนเนียมพัซเซิลตัวต่อพันปีครับจากยูกิโอหัดหันษาอาจารย์คะยึดหนูทำไม และสุดท้ายครับซุยขิงขิงมาเล่นเกมห้องเราเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย
และไลฟ์สดที่ได้รางวัลนะครับได้แก่โอ้โห
หนูยาวเชียว
ไม่พลาดครับไลฟ์สดนี้เป็นตำนานแน่นอนครับต่อสดๆไม่เสร็จไม่เลิกครับอัลติมาเกียร์มิลเลนเนียมพัซเซิลจากยูกิโอนั่นเองครับผม
ขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลนี้นะฮะก็ เรียกว่าเป็นการค่าตอบแทนที่คุ้มค่าเหนื่อย มากๆเลยกับการแบบนั่งหลังขดหลังแข็งนะฮะ7ชั่วโมงไม่ได้เข้าห้องน้ำต้องก้มต้องใช้สมาธิต้องอ่านคอมเมนต์ต้องมานั่งเปิดพี่นาฬิกาดับแล้วพี่เปิดให้ดูนะฮะว่ามันตอนนี้มันไปกี่ชั่วโมงแล้วนะฮะรู้สึกปลื้มใจมากรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆสำหรับ การดูการเข้ามาพูดคุยกันวันนั้นวันนั้นเอาจริงๆสนุกมากนะแม้ว่ามันจะไม่มี topic ใดๆเลยก็ตามเพราะทุกคนคุยไปผมต่อแล้วมันก็ไหลวนไปเรื่อยแม่งมี rotate คนด้วยรู้สึก happy มากยินดีมากครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้โห อาร์ตเทมอ่ะ
ค่ะยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยก็7 ชั่วโมงอ่ะต่อขนาดนั้นก็ต้องให้หนูว่า
ไว้ว่างๆก็ทุบ ให้มันแตกอ่ะแล้วก็ต่อใหม่
ต่อใหม่เหรอ ไม่ก็คิดในแง่ดีพี่อาร์ตถ้าเกิดพี่อาร์ตอยากจะชิงปีหน้าอีกพี่อาร์ตก็ต้องทำอ่ะ
ไปหาอันอื่นมาไม่รู้มีป่ะ ตัวต่อพันปีอะไรอย่างอื่นนะครับอ่ะรางวัลต่อไปรางวัลสุดท้ายของเราในวันนี้ครับรางวัลแห่งปีครับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ
ค่ะ
นะครับผมได้แก่สุดยอดรายการยอดวิวพุ่งครับ
ค่ะรางวัลนี้นะคะมอบให้กับรายการที่มียอดวิวสูงสุดในปีนี้จนแบบไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยอะว่าแบบคนดูเยอะขนาดนี้ได้ยังไงมันแบบมันสุดยอดมันเยอะจังวะเลยอะทำไมอะค่ะ
ทำไมคลิปอื่นมันไม่เยอะอย่างนี้บ้างวะ ก็อยากให้มันเยอะทุกคลิปอยู่เหมือนกัน
อยากให้มีเข้าชิงเยอะๆจังเลยค่ะทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะทุกคลิปเลยนะคะ
แล้วมีอะไรเข้าชิงบ้างครับ
ค่ะสำหรับรายชื่อที่เข้าชิงนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะรายการมนุษย์มีมค่ะ Online Station ท้าไฝ OS Friday และสูขิงขิงค่ะ
นะครับผมและ รางวัลยอดวิวพุ่งเป็นเขาเรียกเป็น achievement ประจำปี
ค่ะ
ว่าเฮ้ยปีนี้ได้อะไรไป คลิปไหนยอดวิวเยอะสุดในปีนี้นะเฉพาะในปีนี้นะครับ
ค่ะ
และรายการที่ได้รางวัลได้แก่ มนุษย์มีมครับชนะด้วยยอดวิว 56,200 บวกๆนะครับผมจากคลิป มนุษย์มีมตอนแรกใจเกเร มาดูอะไรกัน นะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกันนะฮะยังไงก็ไปดูคลิปอื่นๆรายการอื่นๆของคนอื่นๆที่ทำด้วยนะครับผมพวกเรา
ค่ะ
Online Station ตั้งใจทำทุกคลิปเลยนะ
อืม
นะครับผมเฮ้ยอ๋อมีรางวัลเหลืออยู่เหรอ
เฮ้ย
รางวัลมีเหลืออยู่อีกหนึ่งอัน
อะไรคะ
และรางวัลนั้นก็คือรางวัลพิธีกร อึด ถึกทน โดนด่าแค่ไหนก็รู้สึกดี และผู้เข้าชิงครับ
ไม่ใช่เราหรอก
มีอ๋อไม่มีนะฮะคนที่ได้รางวัลครับมีหนึ่งเดียวคนนี้เลยครับสแปม
หนูก็จะดีใจไหมทำไมหนูถึงโดนด่าทำไมหนูถึงโดนหนูไม่ได้เคยทำตัวให้สมควรโดนด่าป่ะพี่
ไม่รู้ตัวจริงดิ
ไม่รู้หนูว่าหนูเป็นเด็กที่แบบน่าเอ็นดูอะเนาะพี่โมเนาะก็ กั้นไว้พี่กั้นไว้
อ่ะก็ขออวยพรนะครับผมให้สแปมยังคงรักษาคุณงามความดีอย่างนี้ตลอดไป
ค่ะ ค่ะ
ทำตัวให้น่าโดน
กระทืบ
นะครับผมขึ้นทุกวัน นะครับผมอ่ะแล้วก็สุดท้ายนะครับเราสองคนขอใช้โอกาสนี้นะฮะอวยพรปีใหม่ให้กับคนดูของพวกเราทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ปีที่รุ่งเรืองนะครับปีที่ร่ำรวยนะครับของทุกคนนะครับทำอะไรคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะครับผมแล้วก็หวังว่าปีหน้าฝากตัวด้วยนะครับผมกับพวกเรา
ค่ะ ค่ะ
Online Station ยังคงทำผลงานกันต่อไปอยู่กันต่อไปนะฮะฝากช่วยสนับสนุนพวกเราด้วยนั่นเองนะจ๊ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ยินดีกับผู้ชนะทุกคนนะคะแล้วก็มาลุ้นกันนะคะว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะทุกคนก็อย่าลืมรักษาสุขภาพไปด้วยนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ผ่านปีหน้าไปด้วยกันค่ะ
เที่ยวให้มีความสุขนะครับสนุกในวันปีใหม่วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนหวังว่าจะมีความสุขกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
Happy New Year ค่ะ